มือถือคุณกวีพันธ์เปลี่ยนเป็น 3G เรียบร้อย
เรียบร้อยครับเรียบร้อยฮะ
ของดิฉันก็เหมือนกันแล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนคงได้ใช้ 3G กันแล้วนะคะ
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าก่อนการประมูล 3G จนมีการประมูลจนมาถึงหลังจากที่เปิดให้บริการเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาเยอะเหมือนกัน
อืม ครับก็ใช้เวลาหน่อยนะฮะสำหรับเรื่องของความเปลี่ยนแปลงแต่ล่าสุดนั้นทางรัฐบาลอินเดียร่วมกับสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศรวมถึงสมาคมอุตสาหกรรมโทรคมนาคมแห่งอินเดียนะครับได้มอบรางวัลให้กับทางกสทช.จากผลงานการประมูลคลื่น
ค่ะ
3G ติดตามจากรายงานครับ
นายสุทธิพลทวีชัยการ กสทช.ด้านกฎหมาย และหนึ่งในกรรมการกิจการโทรคมนาคม หรือกทค.เข้ารับรางวัลแห่งการเป็นเลิศในมาตรฐานการหลอมรวมในด้านโทรคมนาคม วิทยุและการกระจายเสียงที่รัฐบาลอินเดีย ร่วมกับสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศ หรือ ITU และสมาคมอุตสาหกรรมโทรคมนาคมแห่งประเทศอินเดียจัดขึ้นในงานพิธีมอบรางวัลการโทรคมนาคมแห่งชาติ และการสื่อสารแห่งโลก เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมา ณ กรุงนิวเดลีประเทศอินเดีย ในฐานะเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการผลักดันให้เกิดการประมูล 3G จนเป็นผลสำเร็จ ถือเป็นการแสดงการยอมรับถึงผลงานของกสทช.ในการประมูล 3G ของประเทศไทยที่ผ่านมา ว่ามีการดำเนินการอย่างถูกต้อง โปร่งใส เป็นธรรม ได้มาตรฐานสากลและในราคาที่เหมาะสม
เป็นเรื่องที่น่ายินดี ที่ รางวัลนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นรางวัลสำหรับ ไม่ใช่ของผมเนี่ย แต่เป็นรางวัลของประเทศชาติของเรา เป็นรางวัลของกสทช.ที่ เราสร้างความมั่นใจ ให้เราว่าเราได้นำเอา วงการอุตสาหกรรมโทรคมนาคมของบ้านเราเนี่ยไปถูกทาง
กสทช.ด้านกฎหมายกล่าวว่ารางวัลนี้นอกจากจะเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงแนวทางการทำงานที่เดินมาถูกทางแล้ว ยังเป็นกำลังใจให้กรรมการทุกท่าน มุ่งมั่นทำงานต่อไป เพื่อพัฒนาระบบการสื่อสารและโทรคมนาคม ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประเทศชาติและคนไทยทุกคน